สวัสดีค่ะ ลูกค้า สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีอีกครั้งนะคะ ตอนนี้พรอยู่ แปลงที่ดินที่อยู่อำเภอหนองยะไซนะคะ จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ มารับลูกค้านะคะ วันนี้ลงพื้นที่นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ด้านหลังนี้นะคะ เป็นแปลงใหญ่แปดไร่นะคะ เราทำการแบ่งขายไร่ละ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันนะคะ ตอนนี้ว่างเพียงหนึ่งล็อกเท่านั้นนะคะ เราเปิดทำการขายประมาณ หนึ่งเดือนนะคะ ตอนนี้ว่างเพียงหนึ่งล็อกนะคะ สังเกตได้เลยค่ะ มีเพื่อนบ้านค่ะ ด้านหลังเพื่อนบ้านนะคะ สวยงามจ้ะ หน้ากว้างหนึ่งไร่จะอยู่ที่ยี่สิบเจ็ดเมตรนะคะ ส่วนแนวยาวจะยาวห้าสิบแปดเมตรนะคะ ก็คือเป็นสัดส่วนที่พอดีนะคะ พอดีกับอ่ากับการจัดตกแต่ง ปลูกบ้านนะคะ เพราะว่าทางเข้าหน้ากว้างยี่สิบเจ็ดก็ไม่แคบนะคะ พอดี จัดสัดส่วนได้หน่อยไม่แคบเข้าออกสะดวกนะคะ แปลงนี้อยู่อำเภอหนองยะไซจังหวัดสุพรรณบุรี ใกล้กรุงเทพหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลนะคะหนึ่งร้อยสี่สิบกิโลเท่านั้นนะคะ และจุดเด่นสำคัญคือเขาใกล้โรงพยาบาลอำเภอหนองยะไซเพียงห้ากิโลนะคะ เดินทางห้านาทีนะคะ ไปโรงพยาบาลห้านาทีนะคะอ่ะ เดี๋ยวให้ดูวิวด้านข้างอีกรอบๆนะคะ ด้านนี้ก็มีเพื่อนบ้านนะคะนั่นนั่นเพื่อนบ้านนะคะ วันนี้ลูกค้ามาชมที่นะคะ ลูกค้ามาชมที่ด้านในนะคะ อ่ะพาชมที่หน่อย ก่อนพาดูกลางแปลงเลย อันนี้คือ ลูกค้ามาชมที่นะคะ อ่า เพื่อนบ้านลายล้อมนะคะ เพื่อนบ้าน ดูเลย สวยงามจริงๆนะคะ แบ่งขายทางสาธารณประโยชน์เราตัดให้หกเมตรนะคะ หนึ่งไร่สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะคะ เฟสหนึ่งว่างเพียงหนึ่งล็อกเท่านั้นนะคะ ว่างเพียงหนึ่งล็อกเท่านั้นสำหรับเฟสสองจะมีเปิดนะคะ เปิดต่อเนื่องนะคะ เฟสสอง หนึ่งไร่สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันราคาเท่ากันนะคะ โอเค สวยงามจริงๆค่ะ ลองมาชมได้นะคะ ที่นี่อำเภอหนองยะไซนะคะ ติดต่ออำพรเข้ามาได้ค่ะ เดี๋ยวอำพรขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ในการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ